สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดียามแลงๆ ค่าวแลงเนาะ มาถ่าแล้วเด้อ เชียงคาน มาถ่าเชียงคานแล้วพี่น้องครับ วันที่ 5 งานมินิคอนเสิร์ตนะครับ บ้านโคกงิ้วนะครับ คือเก่าครับ บ้านโคกงิ้ว อำเภอเชียงคาน จังหวัดเลยนะครับ 10 โมงนี่พี่น้อง งานกลางเว็นเด้ งานกลางเว็นเด้อ ผู้ใดอยากมาให้กำลังใจมาได้นะครับ เป็นงานเจ้าภาพนะครับ ชมฟรีนะครับ มินิคอนเสิร์ต หลังจากวันที่ 5 แล้วแล้วก็เป็นวันที่ 6 วันที่ 6 เล่นอยู่อำเภอโนนสัง หนองบัวลำภู
บ้านเหล่าตามา
บ้านเหล่าตามานะครับ โนนสังเด้อ
เหล่าตานา
ฝากพี่น้องไว้นำครับ แล้วก็สุดท้ายคืองานวันที่ 7 ปิดฤดูกาลนะครับ ปิดฤดูกาลเฮากะถือว่าเป็นงานการกุศลเด้พี่น้อง ปิดฤดูกาล การกุศลจั่งใดติ เราได้ร่วมทำผ้าป่าด้วยเนาะ เฮ็ด เขาเอิ้นว่าร่วมผ้าป่า ร่วมขบวนนะครับ เป็นขบวนงานบุญบั้งไฟของบ้านเกิ่งนะครับ ก็ขอบคุณพี่น้อง ขอบคุณผู้ที่ซัพพอร์ตนะครับ ซัพพอร์ตในเรื่องของขบวนเนาะ แล้วก็ในเรื่องของที่พี่น้องที่สิเตรียมตัวมา วันปิดฤดูกาลที่ 7 นะครับ ขอบคุณความฮักความแพงเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณที่บ่ถิ่มบ่ปากัน
เดินทางมาถึงคิวงานสุดท้ายในวันที่ 6 นี้แล้ว
สุดท้ายของปีที่ 3 นะครับ สารเราบันเทิงศิลป์นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วอยากให้พี่น้องมา เขาเอิ้นว่ามาฉลองความสำเร็จในปีที่ 3 เป็นวันสุดท้าย
มาฉลองเส้นชัย
เส้นชัย ฮอดเส้นชัยแล้ว จะถึงเส้นชัยแล้ววันที่ 7 นี้นะครับ ให้พี่น้องมา อยากให้พี่น้องมาร่วม มาร่วม มาม่วนซื่น มาเอาความสุข มาตักตวงเอาความสุขจากพวกเราไปให้ได้มากที่สุดนะครับ ฝากพี่น้องนำเด้อนะครับ บ้านเกิ่ง อำเภอบ้านไผ่ จังหวัดขอนแก่น วันที่ 7 ปิดฤดูกาลสารบันเทิงศิลป์ครับ ศิลปินรับเชิญหลายผู้หลายคนนะครับ หลายผู้หลายคนเด้อพี่น้อง ไปม่วนนำกัน เปิดตัวศิลปินใหม่ด้วย สารบันเทิงศิลป์นะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว ผู้ใดที่มาบ่ได้ เฮามีไลฟ์สดนะครับ รับชมทางออนไลน์คือเก่า เป็นกลุ่มคือเก่าพี่น้องครับ ให้พี่น้อง
สปอยเนี่ยคือว่าสิเปิดตัวพระเอกน้อย
เปิดตัวพระเอกแล้วก็เปิดตัว เอ้ย มีหลายอยู่
เปิดตัวพระเอกน้อยนี่เป็นจังได๋หัวหน้าวางแผนไปแล้ว
กะรอเบิ่งลุ้นอย่างเดียว เพราะว่าคิดว่าน่าจะเป็นจุดเด่นให้พี่น้องได้ว้าวอยู่
คือมาเจอครั้งแรกของน้อง
ครั้งแรก
ออสติน
ครั้งแรกบนเวทีสารบันเทิงศิลป์ ครั้งแรกกับการเป็นหมอลำ ครั้งแรกทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะฉะนั้นเลยพี่น้องได้เห็น และกะให้พี่น้องได้ร่วมสนับสนุนนำกันเด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมเข้ากลุ่มตอนนี้นะครับ กลุ่มเราเปิดเรียบร้อยแล้วนะครับ ผู้ใดอยากเข้ากลุ่มทักไปที่เพจซานเล้าออนไลน์ภาษาไทย พิมพ์เข้าไปว่าเพจซานเล้าออนไลน์เด้อพี่น้องเด้อนะครับ พิมพ์เข้าไปแล้วก็พี่น้องกดเข้าไปข้อความ เดี๋ยวแอดมินเฮาจะดำเนินการให้นะครับ ไปรอในกลุ่มขอกำลังใจ ตอนนี้ขาดกำลังใจหลายอยู่ในกลุ่มออนไลน์ ขาดกำลังใจพี่น้อง ผู้ใดอยากสิเหมาคือเก่า ผู้ใดอยากสนับสนุน 10 ใบ 20 ใบ 100 ใบ นั่นคือกำลังใจพี่น้อง
ให้เกินมาอีก
แม่น ให้เกิน ผู้ลางคน คือเรากำหนดราคาไว้ แต่ลางคนโอนมาเกินราคา นั่นคือเป็นกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อ กำลังใจส่งท้ายให้กันและกันนะครับ เอามานี่ล่ะ เอามากิจกรรมต่างๆ พวกขบวน พวกงานบุญของเฮานี่แหละนะครับ เอามาสนับสนุนกันอีกเป็นทอดหนึ่งต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ เอา ขอบคุณมากๆ ครับ พรุ่งนี้ โอ้ วันที่ 5 อย่าลืมเจอกันนะครับ
ที่เชียงคาน
เชียงคาน 6 โนนสัง หนองบัวลำภู 7 ปิดฤดูกาลซาเล้าบันเทิงศิลป์บ้านเกิ้ง อำเภอบ้านไผ่ ขอนแก่นครับ